สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าไทยสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าถุงผ้าซิ่นตีนแดงเนาะผ้าซิ่นตีนแดงผ้าฝ้ายหางกระรอกคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหางกระรอกนะคะ ทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าคะสวยงามค่ะ เพราะว่าที่ร้านของเรานะคะ นอกจากจะจำหน่ายขายผ้าแล้ววันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะผ้ารุ่นนี้นะคะ นุ่มยังไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นผ้าซิ่นตีนแดงรุ่นนี้มีลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่มี2ลายเท่านั้น มีลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งซื้อคุณลูกค้าขาสั่งซื้อคู่นี้เลย500 บาทจ้ะได้2ผืน500 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยคุณลูกค้าขานะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่านะคะอยากสั่งตัดนะคะ เป็นผ้าถุงสวยๆเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะจะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างก็ได้นะ คุณลูกค้าคะราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะ990 บาท 990 บาทนะคะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทนะผ้าถุงที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เป็นลายใหญ่ เป็นผ้าซิ่นตีนแดงลายใหญ่ คุณลูกค้าขานุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิด เปิดออกมาแล้วสามารถเห็นขาด้านในได้แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 990 บาท นุ่มใส่รอบเอว 30 ค่ะ สะโพก 40 ความยาวสุดผ้าได้ถึง 37 นิ้ว คุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย 990 บาท 990 บาท เท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ ผืนนี้จะเป็นลายเล็ก ผืนนี้จะเป็นลายเล็กคุณลูกค้าจ๋านุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิด นุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดเห็นไหมป้ายปิดคือนะคะเนี่ยจะไม่สามารถเห็นขาด้านในได้นะคะไม่เห็นเลยคุณลูกค้าขาลุกนั่งสะดวกเดินสบายเรียกว่าผ้าถุงป้ายปิดนะผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขา990 บาท 990 บาทค่ะผืนนี้นะคะ เลือกใช้ผ้าซิ่นตีนแดงลายเล็กที่นุ่มใส่อยู่นะคะ จะเป็นผ้าซิ่นตีนแดงลายใหญ่ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size อยากตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ได้เลยค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ราคานี้เลยคุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลย 990 บาทเท่านั้น 990 บาทค่ะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เปิดออกมานะคะเต็มเต็มผืนแบบนี้เลย เปิดออกมาเต็มเต็มผืนแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะนี่เลยด้านในอัดผ้ากาวจ้ะด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงให้เรียบร้อยคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลย ติดตะขอสวยเลยค่ะ คุณลูกค้าคะติดตะขอใส่ได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่บอกว่ายังแบบว่าหุ่นสวิงอยู่เนาะอ้วนขึ้นผอมลงอะไรประมาณนี้คุณลูกค้าจ๋าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แบบนี้ก็สวยค่ะ คุณลูกค้าขาแล้วแต่เราสะดวกใส่ แล้วแต่เรานะคะชอบใช้งานรูปแบบแบบไหน บอกได้เลยคุณลูกค้าขาแจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงเข้ามาได้เลย 089 041 6008 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหางกระรอกทอเครื่องสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าอยากตัดรูปแบบไหนนะคะแจ้งกับแอดมินได้เลยอยากตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size หรือว่าอยากตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จนะเป็นแบบผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะคู่หนึ่งแบบนี้คุณลูกค้าขารายเล็กแล้วก็รายใหญ่แบบนี้เนาะเพราะว่าอันนี้เย็บตรงเรียบร้อยแล้วนะคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่ได้เลยนะเดี๋ยวนุ่มเปิดให้ดูค่ะเย็บตรงไว้ให้เรียบร้อยคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปใส่ใช้งานได้เลยนะคะคุณลูกค้านะบางไหมไม่บางนะคุณลูกค้าขาพอดีสวยพอดีใส่ค่ะคุณลูกค้าขาเนี่ยเย็บตรงให้เรียบร้อยบริการเย็บตรงไว้ให้เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้านำไปสวมนำไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะคู่นี้500 บาทเท่านั้นค่ะคู่นี้2ผืนนะลายเล็ก1ผืนแล้วก็ลายใหญ่1ผืนคู่นี้500 บาทคู่นี้500 บาทคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะจะส่งฟรีทั่วไทยจ้ะกดติดตามหรือยังกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะมีของขวัญของฝากนะคะให้กับทุกๆออเดอร์ด้วยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยผืนนี้จะเป็นลายเล็กค่ะผืนนี้จะเป็นลายเล็กเย็บตรงให้เรียบร้อยเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อนเย็บตรงให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะสวยไหมคะเย็บตรงให้เรียบร้อยพร้อมใส่ค่ะผืนนี้จะเป็นลายเล็กผืนนี้จะเป็นลายเล็กคุณลูกค้าสามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลยนะคะคุณลูกค้านะผ้าไม่บางค่ะพอดีใส่พอดีสวยค่ะยิ่งซักยิ่งนุ่มยิ่งซักยิ่งนุ่มยิ่งรีดยิ่งเงาคุณลูกค้าขาผ้ารุ่นนี้ค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหางกระรอกนะคะทอเครื่องสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋า 0890416008 คุณลูกค้าจะสะดวกสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองสั่งซื้อผ้าไปสวมไปใส่คุณลูกค้าจ๋าหรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงสวยๆคุณลูกค้าค่ะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบวันนี้นุ่มกำลังนะคะส่งผ้านะคะให้ช่างตัดเป็นชุดเดรสสั้นวันนี้คุณลูกค้าขา 1,590 บาทเดี๋ยวรอดูรอชมได้เลยว่าจะออกมาน่ารักสวยขนาดไหนใช้ผ้าซิ่นตีนแดงนี่แหละในการตัดเย็บค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะชุดเดรสผ้าสโลงก็ราคาเท่ากันนะ 1,590 บาทเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายหางกระรอกทอเครื่องเช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้านะคะชอบผ้ารูปแบบไหนเลือกได้เลยคุณลูกค้าขายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะชุดเดรสสั้นนะคะความยาวชุดอยู่นะคะไม่เกิน35นิ้วความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 นิ้วค่ะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลือกผ้าแล้วสั่งตัดเลยค่ะคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเนาะชอบนะคะผ้าไทยรุ่นไหนนะคะอยากให้ทางร้านของเรานะคะตัดชุดไทยสวยๆรูปแบบไหนให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่าอยากตัดเป็นชุดเดรสยาวได้ไหมได้เลยคุณลูกค้าค่ะเลือกใช้เป็นผ้าซิ่นตีนแดงนี่แหละค่ะตัดได้เลยเดี๋ยวออกแบบการวางลายผ้าให้ด้วยคุณลูกค้าค่ะเพิ่มเติมให้เนาะถ้าเป็นชุดเดรสยาวราคาจะอยู่ที่ 1,990 บาทชุดเดรสยาวความยาวสูงสุดได้ถึง50นิ้วค่ะความยาวแขนตัดเป็นแขนยาวความยาวแขน21นิ้วก็ตัดได้ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ แล้วรูปแบบคอรูปแบบแขนเราสามารถปรับให้ได้นะคะ คุณลูกค้านะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ สแกนที่ QR code นำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน Line นะ สแกนที่ QR code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มนะคะ ส่งรูปแบบคอนะคะ รูปแบบแขนให้คุณลูกค้าสามารถ mix and match ใส่กันได้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าส่งตัวนี้ไปให้แล้วจะต้องเหมือนตัวนี้เลยไม่ใช่ค่ะ คุณลูกค้าอาจจะทำเป็นคอจีนแบบนี้ใช่ไหมเป็นคอจีนทรงไทยจิตรลดาแบบนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะเป็นกระดุมแซกแบบนี้เนาะหรือว่านะคะคุณลูกค้าอยากได้เป็นแขนสั้นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้สำหรับเสื้อเนาะแต่ถ้าเป็นชุดเดรสจะเป็นซิปหลังเท่านั้นนะคุณลูกค้าขาจะเป็นชุดเดรสจะเป็นซิปหลังเท่านั้น แต่ตรงคอและตรงแขนเราสามารถปรับให้ได้ รวมไปถึงความยาวของชุด คุณลูกค้าขาตามความเหมาะสมตามส่วนสูงของแต่ละบุคคลได้เลย ยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมจดรายละเอียด ถ้าทราบรายละเอียด รู้รายละเอียดของตนเอง เราสามารถตัดให้คุณลูกค้าได้หมดเลยค่ะ คุณลูกค้าขาส่งแบบว่าที่คุณลูกค้าจดไว้หรือว่าวัดนะคะ จากชุดปัจจุบันที่เราใส่อยู่ก็ได้นะคะ ใช้สายวัดนะวัดเป็นเส้นตรงมาเลยเนาะแจ้งรายละเอียดออกมาได้เลย เดี๋ยวทางร้านตัดให้ เดี๋ยวดูให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะอยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้ใส่ชุดไทยชุดเดรสนะคะ ผ้าไทยสวยๆนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ กดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรวมไปถึงนะคะ ช่องทางอื่นๆของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย คุณลูกค้าคะมีผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะสแกนที่ QR code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง สนใจสั่งตัดนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะกับงานผ้าไทยผ้าทอค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ ผ้าซิ่นตีนแดงลายโบราณมี 2 ลายค่ะ มี 2 ลายให้เลือกลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่สวยงามค่ะ คุณลูกค้าขาสุดคลาสสิกเลยนะคะ ต้องมีสักหนึ่งผืนนะคะ ต้องมีสักหนึ่งผืนคุณพี่จ๋ายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ